ไปถ้าแม่ขึ้นไปแม่ไปนั่ง
นี่จะเป็น
เออ นั่งเลย ขึ้นไปบัง
อุ้ยน้ำรถ
ขึ้นไป
แม่อยากเล่นน้ำนี่เหรอ
อุ้ยน้ำกำลังใสดีขนาดเลย แต่ว่าเขาเจ้ากินขวดเนาะ
ต้องมีนะ
เออ ขวดพลาสติกขวดหยังกะบ่ไปทิ่มนำเด้พี่น้องกินแล้วก็ต้องเอาไปทิ่มเนาะจ้า อันนี้เขาเจ้ากินแล้วค่ะเขาก็วางไว้นี่เลยเนาะ เวลาขวดแตกนะอันตรายมากๆเลยนะคะ ทุกคน มันเป็นเศษแก้วเวลาเราบ่เห็นคน คนมาทีหลังก็สิบ่เห็นนะพี่น้องก็สิเหยียบเข้าไปใส่ ใส่อันตีนใส่หยังโว้ยอันตรายนะทุกคนค่ะอ่าน้ำใสดีมากเลย เออ
เพราะมันควัน
ไป เขาเห็นตัวเองไหม
ไหนอะ
ฮะ
เรียนรู้เพราะว่าฝรั่งเขามา
นี่ไง ตรงนี้เนี่ย เออ ไปเลย นั่นแหละ มันมีที่หาหอย
เที่ยวเหรอ
บอย เร็วๆ
โอ๊ย
นี่นี่ทุกคน
น้ำกำลังลดอยู่เลย
อ่า
นี่พวกเราที่มาหา
ฝรั่งเขาก็มาเที่ยวเหมือนเรานี่แหละแต่ละหอยน่ะ เอา อันนั้นมาหาหอยเบิ้งมันสิมีได้บ่หาหมองหาหอยทุกคน พื้นที่หาหอยก็สิบ่ค่อยมี โอ้ย หอยอันนี้ก็หลายหลายน้องนุ้ย
ใช่
หอยดำนี่ ทุกคนหอยดำหอยลายนี่ เอาเอาขึ้นมาให้พี่น้องดูหน่อย
อุ้ย นี่เหรอ
เออ นั่นแหละ นี่ เอามาให้พี่น้องดูหน่อย อู้แต่ว่าหอยใหญ่อยู่นะ
นี่
หอยใหญ่อยู่นะ
นี่มันอยู่ข้างใน
เออ กินได้นะนี่หอยอันนี้นะ แต่ แต่ต้องตัวใหญ่ๆไงทุกคน
นี่
อุ้ยกระปูทุกคนค่ะ นุ้ยปูนุ้ย
ไหนไหน
ยังไงปูทุกคนปู ปูอีปูทุกคนอีปู
จิบปู
เออปู
จิบปู
จับไม่ได้
ใส่จับจับ
จับไหมถ้าจับได้จับได้ปะ
จับผู้ได้ยัน
นี่นี่นี่ นั่นไหมนั่นไหมจับไหม
นี่ นี่
เออจับ
เอา
โอ้ยบ่ทันมันดอก นี่นี่นี่อยู่หันละ
กันนุยจับก็เป็น
จับบ่เป็นดอกนุ้ยนะ
ในย่าน
นุ้ยเขาหานี่นี่กระปูตัวนึงนี่พี่น้อง นี่นี่ปูนี่นี่นี่ยังไงทุกคน
อุ้ย
นั่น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 นุ้ยน้อยจับบ่ได้จักเทื่อดอกบ่ท่าย
เพราะว่า เพราะว่าในย่าน
บ่ท่ายเดี๋ยวถ้าเดือนจับเบิ่งเนาะได้บ่จ้าอุ้ยเร็วอยู่เด้
ดักเลย
เร็วอยู่
ขอล้างตีนหน่อย
นี่ได้อยู่ทุกคนว้ายไปแล้วไปแล้วเอาถุงมาใส่เร็วๆนี่ทุกคนได้อยู่โอ้ยโอ้ยหนีบหนีบเออหนีบหนีบมือแม่เออโอ้ยหนีบมือแม่
ล้างล้าง
หนีบหนีบไม่ลึกไม่เข้าหรอกแต่มันเจ็บเลยบัดทีนี้
แม่ล้าง
อันนี้หอยนี่
มันมีสารเคมีนะ
หอย
แม่ล้าง
ต้องลูกใหญ่กว่านี้หอย
ล้าง
ฮะไม่ต้อง
อุ้ย
นี่หอยต้องใหญ่กว่านี้นะทุกคน
นี่ ถ้าหนีบลึกนะไปฉีดยาเลยนะแม่
อ่า
เพราะว่า
ปูหนีบมือเป็นรอยแดงเลยเห็นไหมทุกคน
ล้าง
ปูปูมีหลายๆกำลัง หาเลยช่วงนี้มา มาอย่าลงไปอย่าอย่าเปื้อนอย่าเปื้อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งลงไปมันเปียกบ่บ่
อยากเล่นน้ำ
อย่าพึ่งลูกเอานี่มาหาหอยก่อน
ให้หนูเล่นน้ำไหม
เอา มองหาหอยอยู่ใส่
ให้มันแดดออกเดี๋ยวค่อยเล่นเหรอ
ไปหามองหาหอยก่อนพี่น้อง
แม่แดดออกเดี๋ยวค่อยเล่นเหรอ
นะคะ
แม่ก็แดดออกเดี๋ยวค่อยเล่นเหรอ
ไปหาที่ แต่ว่าน้ำมันต้องลดอีกอ่ะที่หาหอยมันต้องอยู่บริเวณนี้นะทุกคน
นี่อ่ะนี่
ใช่
นี่
ใช่มันต้องอยู่บริเวณนั้นนะ
น่ะตรงนั้นนี่
อ่าแสดงว่าน้ำมันต้องรอน้ำให้มันลดลง
รถตรงนั้นอ่ะตรงนั้น
หาไม่ได้นะสิคะตรงนี้มันมีแต่หอย
แม่ถ้าน้ำรถหนูเล่นได้ไหม
มีแต่หอย
แม่ถ้าน้ำลดมากอ่ะให้หนูเล่นไหม
หืม
ถ้าน้ำลดถ้าน้ำลดมากแม่ให้หนูเล่นไหม
อืมมื้อหลังพุ่นละ มื้อหลังพุ่นละค่อยเล่น
โอ้โห
<laughs>
โดนน่ะ โดนน่ะหนูอยาก
เว้าไทยผสมลาวดนนะคะนะพี่น้อง
แม่หนูอยาก
อ่ะมามาหาหอยอันนี้ให้พี่น้องดูหน่อย เอาอันนั้นมาที่ตักมา เอาที่ตักมาเนอะ
นี่พวกเราขุดตรงนี้กันน่ะ
ฮะใช่ไหม เอาเอาเอาช้อนมาแม่จะขุดตรงนี้ อืมแขนข้างนี้กับใส่งานบ่ค่อยได้ละปวดพี่น้อง
นี่พวกเราที่
อ่าทุลักทุเล
อุ้ยใครเหรอ
เอามีดเอาอันนั้นมาช้อนมา
อ้าวไม่ใช่
เอาช้อนมาแม่นั่งดีๆนะ
โอเคโอเค
ลองดูซิมันจะได้ไหมหอยทรายปกติเขาหาแบบนี้นะทุกคนแต่ว่า ปกติแล้วเขาจะหาแบบอ่า อยู่ข้างล่างนะแต่วันนี้นะน้ำมันยังไม่ลดไงทุกคน
นี่ไงนี่ไง
ก็มานั่งหาดูนะคะ
นี่ไงปู
อืมเห็น
มันนอนอยู่
อ่าเห็นแต่เปลือก สิได้บ่ล่ะ ลองดู
แม่กุญแจรถเอาไว้ข้างในเหรอ
อ่าไว้ในถุง
แล้วมันจะกินไหมเนี่ย
อึบ
เอี้ยมัน
มันไม่ได้อยู่ข้างบนนะแม่ว่ามันต้องอยู่ข้างล่างนะ
มันมัน เฮ้ยมันขูด
ฮะ
มันมันพยายามหนีออก อุ้ยอุ้ยอุ้ย บังไว้เลย บังไว้ไม่ให้ออกเลยเนาะ เอาอะไรมาทับก็ได้ นี่แม่เอาอันนี้มาทับให้มันไม่ออกใช่ไหม
อ่า อ่า
นี่ ออกไม่ได้หรอกค่ะ
เขี่ยหา เขี่ยหาหอยทราย
เอาหินออกเนี่ยดีใจแล้ว
มันจะมีแล้วตรงดีๆที่ล่ะ
เอานั่งลงไป นี่บอหอย มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มันเร็วตรงนั้นบ้างนี่
แม่ว่ามันเขาหาไปหมดแล้วแหละมันแต่ว่าหอยจริงหอยทรายมันต้องอยู่ข้างล่างนะทุกคนข้างล่างน่ะนะ อันนี้เขามาข้างบนไง มันไม่ค่อยมี
เอาคือหินโอ้ยแม่
ไม่ได้สักตัวให้พี่น้องดูเนาะ
อันนี้ที่พวกเราหา ที่สองแล้วนะแม่ที่มาหาหอย คลิปที่สองนะแม่ คลิปสองที่เดือนนะคะ โอ้
หอยทรายมันจะได้มันไม่ได้ก็ค่ะ เพราะว่าน้ำมัน น้ำมันไม่ได้ลงตรงที่เขาหานะทุกคนอันนี้อยู่อยู่ข้างบนนะมัน เดือนว่ามันไม่น่าจะมีนะตรงนี้นะหอยทรายอ่ะ จริงน้ำมันอยู่ มันต้องลดอีกอ่ะ แต่ก็ ลองดูนะคะเผื่อมันมีสักตัวหนึ่งเนาะ สักตัวหนึ่งให้พี่น้องดูนะคะ แม่ว่ามันต้องมีนะที่เราหาหาไป เผื่อมันได้ไงน้องนุ้ย เผื่อมันมีให้พี่น้องดูไงจริงๆนะเออ
นี่มันออกไปแล้วอ่ะเนี่ย โยนทิ้งไป
เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาใหม่ก็ได้เนาะ จะไม่ละความพยายามนะคะทุกคนค่ะเออ ต้องมาให้ได้ แขนกับปวด แต่แนว
นี่ยายแขนข้างนี้ ขุดตรงนี้บ้างแม่นี่ ตรงนี้บ้าง อืมหอยอะไรก็ไม่รู้ เอา จะเอาโอ้ย
ก็มีแหละ พุดคักๆก็ยังบ่มีเลย แสดงว่ามันไม่มีตรงนี้นะ
มันก็ต้องอยู่ข้างล่างแน่นอน
เออแม่ว่า เพราะว่าน้ำมันยังไม่ลดมากทุกคนอันนี้มันอยู่ข้างบนไง เออ คนละที่กัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ถ้าน้ำมันลดนะทุกคน เดี๋ยวสาวเดือนจะพามาหา อันนี้เป็นวิธีการหาที่เห็นเขาหา วันนั้นนะคะ เป็นวิธีการหาที่เขาพากันหาวันนั้นทุกคนเขาทำอย่างนี้แหละ หา มุดหาแบบนี้นะทุกคน อ่า อันนี้มากับสาวน้อย ร้อยช่าง จะได้ไหมสักตัวไหม เออ เอาช้อนมาที่เนี่ย
อ่ะ ไม่สลับกัน
เออมา
เอานี้เอานี้ โอ้ย
เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลดนะทุกคน นั่นไง
มันลดนิดหน่อยอ่ะ
ตรง อ่า มันลดนิดนึง แต่ที่จริงแล้วมันต้องลดลงมากๆ วันนั้นน่ะแม่มาน่ะลดลงค่ะ
ไม่
แต่ไม่ได้มาหาไงทุกคน เสียเวลามากวันนั้นเสียดาย เสียเวลา
แต่ว่าก็ต้องทำ
อ่านั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ เผื่อจะได้สักตัวหนึ่งให้พี่น้องดู หาดูสิ หอยทราย
นี่ที่หน่อยเจอที่ที่ที่สอง
ได้สักลูกหนึ่งก็ยังดีนะ เนาะพี่น้อง เออ แต่ว่ามันเป็นที่ ที่ หามีไหมอ่ะหาเลยหาเลย เออหาเลยขุดเลย นี่ไง นุ้ยน้อย นี่ได้ตัวหนึ่งทุกคน ได้ตัวเล็ก ตัวน้อยทุกคนคะ
กินได้กินได้
นี่ได้ได้เอาถุงมาลูก ตัวน้อย เอาไว้ก่อนนะทุกคน นี่ได้แล้วทุกคนคะ
นี่
ได้แล้วทุกคน
นี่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 เอามา
ดู
เร็วไหนอ่ะ
นี่ไง
อุ้ย
เอาใส่ถุงไว้ก่อนทุกคนมีอยู่
ดีใจจัง
ได้อยู่มันตัวเล็กไงลูก
ได้ เอาแม่เอาแม่
อ้าวนี่ไงทุกคน อ้าวได้แล้วได้อีกตัวหนึ่ง อ่ะนั่งดีๆ
เย้
เอาใส่ถุง โอ้ได้อยู่ทุกคนมีอยู่
อุ้ยมีสองตัว
นะ ทุกคนได้สองตัวแล้วตัวเล็ก อ่ะ ตั้งกล้องให้พี่น้องดูก่อน
ไอ้จะไปเอานั่น
อุ้ยดีใจ เห็นหอยแล้วทุกคน ถึงจะตัวไม่ใหญ่เราก็ดีใจไง ทุกคนคะอ่ะหาอีกนะ หาอีก หาอีก เออไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนลึกๆอยู่เนาะ เออ ไงว่าแล้ว ได้สองตัวแล้วทุกคน ได้ไป
ไม่อยู่สองตัว
เดี๋ยว หา
ไม่ได้เมื่อกี้เข้าไป
ใช่เขาเขาหาเขาหาเขาได้ตัวใหญ่ไงทุกคน เป็นตัวเล็ก
มันยังไม่ตก
เราก็เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าไปให้น้องดูนะคะ อ่า
เดี๋ยวให้พี่น้องอยู่กลับบ้าน
ใช่ เอาเอาหินออกลูกแม่ว่ามันต้อง ถึงหินเลยเพราะน้ำทะเลมันขึ้นมา น้ำทะเลมันขึ้นมา
เฮ้ยปู ปูดูไหน
ปูน้อยปูน้อย มันต้องเอาปูน้อยอ่ะ
มันมีแม่